สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเชฟหนวดชวนชิมอีกแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่นะครับ ร้านอ๋องหมูกระทะ มาเลยครับมาดู นี่ครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่น1แถม1 200 บาทครับ นี่ตะกองมาเลยครับซูมครับนี่มีหมูจุ่มครับ149 บาท อิ่มเล็ก149โอ้ราคาเท่ากัน อิ่มใหญ่250 1แถม1ครับ1แถม1เป็นยังไงมาดูครับมาดูเชฟหนวดสั่งมาแล้วครับ นี่ ดูครับ นี่1แถม1ครับ นี่แหละ1แถม1โอ้ย เห็นไหมครับตากล้องเห็นไหมครับ เห็นเดินครับ เดินหา เห็นไหมเห็นไหมเห็นหรือยังครับ บอกครับว่าเห็นแล้ว โอเค มาครับมา อ๋อได้ผักด้วยนะครับ ผักไข่ด้วย1ลูก นี่มาเรามาต่อไข่ ซูมครับซูมเดินเข้ามาครับ โอ้ยดูนี่ครับ มันจะไหม้หม้อก่อนครับ นี่ ดูครับต่อไข่โอ้โห1แถม1ได้เยอะครับนี่อร่อยไม่จกตาครับ นี่ โอ้ยไม่ทันกินครับ มันจะไหม้ก่อน ต้องจัดเลยครับ นี่จัดครับจัด โอ้ ไปแล้วครับ1ถาด ผักครับ นี่โอ้มีเห็ดด้วยครับ นี่เห็ดออรินจิครับ จัดไปครับ ใส่ไป วุ้นเส้นครับวุ้นเส้น โอ้นี่อะไรครับ ผักบุ้งครับ ผักบุ้ง โอ้กะหล่ำครับกะหล่ำโอ้ ขอผักเพิ่มเลยครับ ผักไม่พอครับ ผักอีกครับผัก เรามาดูหน้าร้านครับ เดินมาครับ เดินมา เดินมาครับ ตากล้องครับ เดินมาเลยครับ เดินมาเลยครับ บรรยากาศหน้าร้านครับ โอ้มีไอติมด้วยเหรอครับ โอเคนึกว่าตู้ไอติมโอ้ มาครับมาครับ ดูหน้าร้านครับ หน้าร้านเขาตกแต่งแบบสไตล์วินเทจนะครับ นี่วินเทจสังกะสีเก่า นี่สังกะสีมาดูสังกะสี สังกะสีของแท้ครับ สนิมครับของแท้ นี่โอ้แต่งร้านแบบกิ๊บเก๋น่ารักมากครับ โอ้
ดูเจ้าของร้าน
ร้านตั้งอยู่ที่เส้นบขสใหม่นะครับบขสใหม่บขสสาขา2บขสใหม่ ตอนนี้เวลาอยู่ที่เวลาเท่าไหร่ครับตากล้อง
6 ทุ่ม
6 ทุ่มแล้วครับ 6 ทุ่มครึ่งครับ เกือบตี 1แล้ว ร้านเปิดถึงกี่ทุ่มครับ ตี 2อ้าวแล้วตี 3ตกลงตีไหนครับ โอ้เลทได้ถึงตี 3ครับ ถ้าใครยังไม่หลับไม่นอนแล้วหิวข้าวมาเลยครับ ตี 3ครับอย่าให้เกินนั้นเก็บครัวกลับก่อนครับมาครับมาดู ดูแม่ครัวครับไม่ต้องดูผักดูแม่ครัวครับโอ้
ผักถ้ามีไข่เป็น39 บาทนะคะ
ชุดนี้39เหรอครับไม่ฟรีเหรอครับ
ไม่ฟรีค่ะ
ไม่ฟรีเนาะอ๋อ39ครับไม่ฟรีครับ
มีไข่ด้วยถ้าไม่มีไข่ 29 บาท
มีไข่ ถ้าไม่มีไข่29 บาทคืนครับ
เอาคืน 29 นะคะ
เอาคืนครับเอาแต่ผักครับ29มาครับมาดู ดูครับดูจะสุกแล้วครับ มาซองครับซอง เข้ามาอีกครับเข้ามาอีกเข้ามาอีกโอ้ย ดูครับดู โอ้ย ดูครับยังไม่สุกนะครับนี่ ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว โอ้ย ร้อนระอุครับร้อนระอุ
เชฟหนวดถอดแมสนะครับ
ถอดแมสเหรอครับโอ้ ถอดแมสครับมีคน request มาว่าถอดแมสครับ โอ้เชฟหนวดต้องโชว์หนวดครับถ้าไม่โชว์หนวดไม่ใช่เชฟหนวดครับ จัดไปครับโอ้ย ดูครับบรรยากาศลูกค้าเยอะมากเลยครับดูลูกค้าเต็มโต๊ะหมดเลยครับดู บรรยากาศครับตอนนี้ 6 ทุ่มครึ่งครับ โอ้โหโควิดครับโอ้โควิดครับช่วงนี้ โอ้ทำไมโควิดเต็มทุกโต๊ะครับ โอ้ ตากล้องเป็นไรครับ หามุมเหรอครับ โอ้วันนี้เราได้ตากล้องมือสมัครเล่นครับ โอ้เพิ่งออกงานเป็นครั้งแรกซูมครับซูมเลย ซูมไปซูมไปเนี่ยเดินเข้าไปเดินเข้าไปเลยเดินไปใกล้สุกแล้วเดินเข้าไปเดินเข้าไป มาครับ โอ้เราต้องลองที่น้ำจิ้มครับน้ำจิ้ม ดูครับซูมเข้าไปครับน้ำจิ้มครับ ดู
ใส่งาด้วยใส่งาด้วย
โอ้น้ำจิ้มใส่งาด้วยนะครับมา พร้อมแล้วครับ เราจะเปิดกันแล้วนะครับ คำแรก อร่อยไม่อร่อยดูเองครับดูเอง พร้อมยังครับตากล้องพร้อมแล้วนะครับ นี่แค่มันหมูนะครับนี่มันหมูเนี่ย มันหมูยัง อร่อยนุ่มละลายในปากอีกแล้วครับท่าน
อร่อยต้องเต้นโชว์นะครับ
ต้องอะไรนะครับ
เต้นโชว์ครับ
เต้นโชว์ครับ ขอเพลงแดนหน่อยครับ ขอเพลงป่าชัดหนะครับป่าชัดมีไหม ป่าชัดน่ะ นี่เหรอ
เพลงอะไร เอาเพลงแดน
แต่กล้องถือไปครับไม่ต้องกินหรอกครับเดี๋ยวผมกินเอง ดูดูดู ดูดู อ๋อเดี๋ยวนะครับปิดเลยดีกว่า ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน ปิดเลยเพราะลืมไปมันมีลิขสิทธิ์เพลงมันสิโพสต์มาได้ ดูรีวิวดีกว่าครับไม่ต้องฟังครับเพลง ดูครับดู ถือไปครับกล้องถือไปครับไม่ต้องกินหรอกครับเดี๋ยวผมกินแทนให้ มาครับมาครับ อร่อยไม่จกตาครับ
อร่อยต้อง อร่อยต้องเต้นโชว์นะครับ
โอ้ย ไม่ได้ครับไม่ได้ เฮ้เฮ้ โอ้โห เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้
ถ้าค่ะ อันนี้คืออิ่มใหญ่
อะไรครับนี่
อันนี้คืออิ่มใหญ่
โอ้ อัน
รีวิวให้หน่อยค่ะ
นี้อะไรนะครับ
อิ่มใหญ่
อิ่มใหญ่ครับมาดูครับอิ่มใหญ่ ดูครับโอ้โหกุ้งครับกุ้ง้
โอ อิ่มใหญ่
โอ้ย ปูอัดครับปูอัด อันนี้อะไรหมึกกรอบปลาหมึก
ครับ
โอ้โห เอาโอ้โห
ขอ
ผมพลาดไปแล้วครับพลาดไปแล้ว
ไม่ครัวนะ
พลาดไปแล้วครับเมื่อกี้นี้ผมไปสั่งชุด1แถม1ที่จริงมันต้องสั่งชุดใหญ่ครับชุดใหญ่เท่าไหร่ครับ
250ค่ะ
250เพิ่มอีกแค่50 บาทแต่คุณได้กุ้งได้อะไรครบหมดโอ้โห
ขอไม่ครัวไม่ครัว
คืนครับคืน เพราะว่ากินไม่ไหวครับ สาวๆท่านไหนหิวมาเลยครับตากล้องพร้อมจะเปย์ครับ เอาละครับวันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ
เนี่ย ขอเต้นนะ
ใครสนใจ
ทิ้งท้าย
อย่าครับอย่า เฮ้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  เย่เย่เย่โอ้โหพอยังครับพอยัง พอยังครับ
นี่
ขอครับเจอกันคลิปหน้าครับ
ราตรีสวัสดิ์